สวัสดีครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับวันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการครับผมวันนี้ขออนุญาตแนะนำครับอีกหนึ่งคันครับเป็นรถอเนกประสงค์นะ ไซส์กำลังน่ารักนะครับกับ Honda Jazz ครับตัว 1.5 RS ครับอันนี้ได้เป็นปี 2019 ฮะ ราคาพูดคุยตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกันนะครับราคาตั้งไว้ที่ 468,000 บาทนะแล้วก็ ที่สำคัญอันนี้เลขไมล์กำลังดีนะไมล์ประมาณ 120,000 นะครับผมเลขไมล์กำลังน่ารักเลยไม่มากไม่น้อยจนเกินไปกับปีรถนะครับผม นะอันนี้เดี๋ยวพาดูการรอบๆคันก่อนนะกันนะครับผมนะ ตัวนี้ครับอย่างที่บอกครับ ตัว GK นะที่เราจะเรียกกันนะ ภาพรวมครับถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะสีสัน แล้วก็มีร่องรอยบ้างครับตามการใช้งานนะครับผมนี่นะก็จะชี้ให้ดูนี่นะมีร่องรอยบ้าง นะ รายงานตามตรงครับตัวโคมไฟอะไรต่างๆยังสวยใสอยู่นะ ยังค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะตัวไฟต่างๆค่อนข้างเรียบร้อยดีเลยนะถ้าฝั่งนี้จะเห็นนะไฟ daylight นะฮะเจออยู่ตรงนี้ มองเห็นชัดหน่อยนะฝั่งนี้ นะครับ ก็ค่อนข้างเรียบร้อยดีครับสีสัน ใช้ได้นะครับนี่นะ ได้สีเดิมๆนะครับผม นี่นะ ล้อยาง นี่ครับเป็น195 60ขอบ15นะครับได้ยางเป็นปี22นะมิชลิน นะฮะ ล้อยางให้ดูประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ กระจกมองข้างสีดำนะ ดูเส้นสายจากด้านหน้าไปด้านหลัง เส้นยังเป็นแนวตรงเดียวกันอยู่นะครับค่อนข้างเรียบร้อยดีอันนี้มีสเกิร์ตนี่นะดูแอร์นะ นี่นะ เป็นไอเลยนะ แอร์เย็นแน่นอนนะครับผม มาดูรอบคันกันต่อนะครับ ต้องบอกว่านี้เป็นสีเทานะแจ๊สคันนี้สีเทา ตัวรถเนี่ยค่อนข้างพร้อมใช้งานแล้วแหละนะฮะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะเนี่ยแล้วเนี่ยข้างหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ นี่นะเซ็นเซอร์ตรงนี้ นะแล้วก็มีกล้องหลังนี่กล้องถอยนะครับผมเนี่ยมีกล้องถอยมี เซ็นเซอร์มาพร้อมเลยสำหรับการใช้งานนะแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาด้วย นะครับผมภาพรวม ดูดีนะถือว่า กำลังน่ารักครับก็คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่า นะ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจครับเป็นรถมหาชนอีกคันหนึ่ง จะเปิดด้านหลังดูนิดนึงแล้วกันนะฮะ นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับผม นี่นะตัวซอกอะไรต่างๆสวยครับตะเข็บสวย mark อะไรอยู่นะ หัวน็อตดูดีเลย นะเนี่ย mark อยู่นะรอยเม็ดอาร์คก็มองเห็นง่ายนะฮะรอยเม็ดอาร์คมองเห็นง่าย นะครับผมข้างหลังดูดีเลย นี่นะพวกนี้ก็เบิกใหม่มาให้นะฝาหลังมันไม่มีไอ้ฝาปิดข้างหลังนะเนี่ย ไม่มีก็เบิกใหม่มานะครับผม ดูจากข้างหลังไปข้างหน้าครับ ห้องโดยสารนะ ผ้าหลังคาให้ดูครับ นี่นะ ผ้าหลังคาเป็นสีดำนะ เป็นสีดำ แล้วดูรอยฝาท้ายนะ เนี่ยฝาท้ายไม่ค่อยมีรอยนะ สังเกตดูไม่ค่อยมีรอย แปลว่าไม่ได้ขนของเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูภายในนะเดี๋ยวลองเปิดดูห้องเครื่องก่อน นิดหนึ่ง ดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่ะนี่ครับให้ดูเต็มๆนะห้องเครื่องนะครับผม ดูหัวน็อตแก้มนะครับผม นี่นะ เรียบร้อยนะ น็อตฝากระโปรงนะไม่มีรอยแกะนะครับ เนี่ยตัวพลาสติกรองฝากระโปรงยังอยู่นะป้ายมก.มีมาครับ ตัว บาร์โค้ดฝากระโปรงมีฮะ เนี่ยในรถยังอยู่เลยเห็นไหม ตัวรถ ก็เดิมๆนะครับเนี่ยไม่มีร่องรอยการถอดนะฮะ แก้มน็อตแก้มอะไรพวกนี้ดูดีเลยคานหน้าสวยครับ นี่ฝาหม้อน้ำ แบบนะครับห้องเครื่อง ดูดีครับ นะถือว่าพร้อมใช้งานนะครับผมเดี๋ยวดูแอร์นะครับ นี่นะท่อแอร์นี่น้ำเกาะแบบนี้ฮะเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับเมื่อกี้ไอขึ้นเลย ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ แจ๊สคันนี้นะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า ภายในครับไปดูภาพรวมภายในกันก่อนนะ ภายในเป็นเบาะหนังนะพวงมาลัย multifunction อ่ะดู แผงประตู เนี่ยเป็นตัวเปิดปิดประตูไอ้ตัวเปิดปิดกระจกนะครับเนี่ยตัวล็อก ตัวปรับกระจกตัวพับกระจกนะอยู่ที่แผงประตูหมดเลยนะ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ นี่นะเบาะหนัง ค่อนข้างเรียบร้อยนะตึงเลยไม่มีขาดเบาะหนังดูดี นะแล้วก็เลขไมล์ครับอันนี้อ่ะดูกัน ลดพัดลมนิดนึง เลขไมล์ครับ120,000นะครับผมอันนี้เลขไมล์120,000นะ ดูเครื่องเดินครับ นิ่งๆนะ เข็มไม่มีสวิงนะด้านนี้ พวงมาลัยนอกจากจะเป็นตัว multifunction แล้วนี่ยังมีนี่ paddle shift นี่นะ อยู่นี่ ซ้ายขวานะด้านขวาก็จะมี นี่นะ shift เกียร์ได้นะครับ มี cruise control ด้วยนะ ตัวนี้มี cruise control ด้วยตัว RS นะ ตัวสตาร์ทครับ เป็นแบบ push start แล้วนะครับ เป็นปุ่ม push start นะ แอร์ auto นะครับนี่นะแอร์ auto ใช้งานได้นะครับ แอร์ auto เกียร์ auto นะครับ ลดลมลงหน่อยดีกว่า โอเค นี่นะ จอ นะครับผม touch screen นี่นะ เดี๋ยวดูกล้องถอยนิดนึง นี่กล้องถอยมีมาครบ ครับผม คันนี้ นี่เห็นไหมแอร์เป็นไง เป็นฝ้าเลยนะแอร์หนาว อ่ะ มา พอไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วกันนะคันนี้ แจ๊สครับตัว 1.5 ปี 19 นะครับตัว RS นะฮะ หนึ่งแล้วกัน นี่ฮะอยู่ในรถนะครับ มีตัวตนชัดเจนนะครับผม Honda Jazz ครับ เดี๋ยวผมสรุปให้นะ Honda Jazz คันนี้ตัว 1.5 นะครับ ปี 2019 ตัว RS เลยฮะราคาอยู่ที่ 468,000 นะครับ 468,000 ได้อะไรบ้างครับ ได้ประกันเครื่องเกียร์ให้ครับ 2 ปี 20,000 โลซ่อมศูนย์นะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้ แล้วก็บริการสไลด์ส่งฟรีด้วยทั่วประเทศเลยนะฮะ และที่สำคัญครับ รับประกันโครงสร้างเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วบางส่วนนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของหากเจอนะครับ รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงว่ากอไม้ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมสบายใจได้นะฮะเรื่องการซื้อขายรถครับ จะได้สบายใจผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าๆนะ ก็อยู่ที่เครดิตคนซื้อแล้วถ้าชอบจองเข้ามาเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมจะได้รถสวยๆไปใช้กันนะฮะใครที่กำลังมองหาแจ๊สอยู่ฮะเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ชั่วโมงนี้ราคานี้ได้แบบนี้ออปชั่นแบบนี้โอเคเลยนะน่าใช้ โอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ